นี่ค่ะ นี่คือยาพ่อปู่ที่อยู่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ ใครที่มาจังหวัดมหาสารคามแล้ว อย่าลืมมาอำเภอกันทรวิชัยที่หนองบัวนะคะ นอกจากมีหนองบัวหนองน้ำที่ทำให้เราสบายตาสบายใจแล้วเรายังได้มาสักการะหลวงพ่อยำพ่อปู่ขอโชคขอลาภนะคะ สาธุนะคะใครมาดูคลิปนี้ขอให้มั่งมีร่ำรวยร่ำรวย ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้มีโรคโควิด ขอมีแต่ความโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ เฮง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 เอาเงินใส่ให้ได้นะเฮงรวยรวยเลยรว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 ยร่ำรวยนะคะ สาธุสาธุสาธุ ขอให้ทุกๆคนที่มาดูคลิปนี้ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่มีโรคโควิดนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วย มีแต่โชคมีแต่ลาภทุกๆคนนะคะ เฮงๆรวยๆนะจ๊ะ